ก็ยายหนูเป็นกังวลเนาะกับช่างว่าเขาจะรื้อออกมาเป็นยังไง หลังจากที่กลับไปบ้านนู้นแล้วก็ไปโพสต์คลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะก็เลยนึกอยากจะรู้เห็นว่าถ้าเขารื้อออกมาแล้วจะเป็นยังไงเลยชวนฮาร์ดกลับมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปทำงาน ซึ่งพอเรามาเห็นแล้วก็รู้สึกเบาใจไปเยอะเนาะรู้สึกโล่งไปเยอะ เนื่องจากว่าความผุที่เราเห็นตอนแรกนั้นนะมันไม่ได้ลงไปลึก หรือว่าแย่อะไรมากมายก็คือมีความผุอยู่แค่ไม่เท่าไหร่เองช่างเขาก็จะใช้เลื่อยตัด แล้วก็เปลี่ยนเฉพาะแผ่นไม้ที่มันผุนะซึ่งอันนี้ที่เขาตัดออกมาแล้วก็แค่ประมาณ 1 เมตรครึ่งคูณ 1 เมตรเนาะกว้าง 1 เมตรคูณ 1 เมตรครึ่งประมาณนั้น ซึ่ง not bad at all เลย ก็หายกังวลไปได้เยอะนะไม่ต้องกังวลเหมือนวิตกเหมือนคราวก่อนนะราคาซ่อมนี่ก็ช่างเขาก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 4,000 ก็แล้วแต่ว่าเขารื้อออกมาแล้วมันจะผุไปมากขนาดไหน อันนี้ก็ถือว่าดีก็คือเราไม่ต้องจ่ายมากถึง 4,000 จะร่นลงมานะแล้วก็จะให้เขาทำ flooring ไปด้วยเลย เปลี่ยนพื้นไปด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูเนาะอัปเดตกันว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบไหนอ๋อเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอตัวเครื่องล้างจานเนี่ย จริง ๆ ถ้าซื้อใหม่มันจะแค่500 500 เหรียญเนาะอันนี้ลูกไม่อยากได้ เพราะว่าเขาบอกเขาไม่ได้ใช้เขาจะเอาไว้แค่คว่ำจาน แต่ยายหนูคิดว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องเปลี่ยนไหนๆเรารื้อออกแล้วเนี่ย เราก็ซื้อใหม่เอามาติดซะเลยหมดเรื่องไป ไม่ต้องเอาอันเก่าติดนะอาจจะประหยัดค่าติดตั้งไปด้วยหรืออะไรยังไง แค่ 500 เหรียญแค่นั้นนะก็ให้ช่างเขาทำไปให้เลย ก็เดี๋ยวยายหนูจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเนาะวันนี้รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วเออไม่หงุดหงิดแล้ว ติดตามชมกันนะคะเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เราทำแล้วเนาะยายหนูจะอัปเดตบ่อยๆนะคะ